อุ้งนี่ละ
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไง เป็นไง
เอาตอนนี้ออกจากบ้าน
บ่าวอุดร
โอ้ยเฮีย สวัสดีครับ
เอาไปใดมาใด
มีเรื่องทุกข์ใจเฮีย
ทุกข์ใจอหย่างอีกล่ะ
เมียไล่ออกจากบ้าน
ฮะ
สาวอุดรน่ะ
เอาคือจังวางสั่นคือจังใดๆออกไปผิดกันนี่หยัง
มันบ่อยเขาผมเข้าบ้านนี่แล้ว
มีเด็กบ่ แอบมีดงมีเด็กบ่
บ่ได้มีเฮียบ่ได้มีเลย อยู่ซื่อเป็นเม่นมาเลยบ่จักไล่ผมออกจากบ้านไหมเงินกับบ่มีจักบาทเลยนี่เฮ็ดจังไดบุนี่
เอาเราสิไปอยู่ใส่ บ่เราสิไปใส่ตอนนี้สิไปใส่
จักสิไปใส่เฮียบ่มีหม่องนอนเลยนี่ บ่มีเงินกินข้าวกับปานนั้นเฮ็ดจังไดล่ะเฮียว่าสิ ขอเฮียนี่ล่ะกรุณาอีหลีเฮียเป็นที่พึ่งสุดท้าย อีหลี ยืมจักแสนสองแสนเฮีย
ฮะ
จักแสนสองแสน
แสนสองแสน
แมน ผมว่าสิถ้ามันไล่ออกจังสิผมว่าสิ ไปอยู่บ้านจัก2 เดือนน่ะ แสนสองแสน
อ๋อว่าจะไปอยู่บ้าน
แมนครับ
โอ้ยสู้กันมักจะผิดกันเว้ย วัดประสาทน้ำแต่ละคน
ถ้าบ่มีเฮียนี่ผมจักสิเฮ็ดจังไดเฮีย
สิใส่เท่าไหร่สิใส่เท่าไหร่
จักแสนสองแสนนี่ล่ะ ซอยผมแหน่
เอาสิเอาไป200,000 เดือนหนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ
เบิ่งให้เฮียนำแน่เอาเลขบัญชีมา
นี่ครับเฮียเลขบัญชี
สแกนมันบ่
ครับผม
เอาเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วก็จะ
ขอบคุณ
ไปคุยกันดีๆอย่าไปผิดกัน
ขอบคุณครับ
เอาก็ยังไปไว้แท้ได้ตังค์ลงไปเลยเนาะบอกกันนี่ก็โอ้ยหามเลย จักเป็นอีหยังกันตังกูก็บ่ค่อยมีบัดนี้ มีแต่คนมายืมเว้ย
เฮียยอง เฮียยอ
อีหยังอีกบัดนี้
ง มาอุดร
เป็นหยัง
มาอุดรหนีออกจากบ้าน
บ่าวอุดร
หนีออกจากบ้าน
เอาคือจังวางสั้น
อยู่ซื่อกันหนีออกไปอ่ะ
เอาบ่มันมีเมียน้อยบ่ เอาวางหัน
บ่มีหรอก
ว่าผิดกัน
บ่
ว่าเจ้าไล่ออกจากบ้าน
ค่าเทอมลูกกับบ่มี
ฮะ
ค่านมลูกกับบ่ให้จักบาทอยู่ซื่อกันหนีออกจากบ้านเงินกับบ่ให้ไว้จักลูกจะกินหยัง
เอา อย่าว่าเงินบ่าวอุดรเอาไปเบิด
แม่นจ้าพอไปหมดเลยบ่มีหยังอยู่เฮือนน่ะ
โอ้ยหามเลย
มีแต่น้ำปลาขวดหนึ่งกับเขาอ่ะ ที่ลูกกินยังไงล่ะเฮีย
โอ้ยจะแม่นอีหยังกันเนาะสูเอ้ย
เฮีย หนูคิดถึงเฮียคนแรกเลยอ่ะ ว่าจะเฮียซอย
ซอยอีหยังซอยอีหยัง
ยืมจักแสนสองแสนนะจ้า
แสนสองแสน
จ้าค่าเทอมลูกยังไม่จ่ายเลยครูก็จะไม่ให้เรียนแล้ว
วัง เออ เซา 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 อย่าไห้ เงียบก่อน เงียบก่อน แสน 200,000
QR code ค่ะ
เอาเท่าใด 200,000
200,000 ค่ะ
เอาเรียบร้อยแล้ว เอาไปให้ลูกให้เต้าเด้อ
ขอบคุณค่ะ เฮียนี่เป็นที่พึ่งสุดท้ายของหนูเลย เดี๋ยวหนูไปจ่ายค่าเทอมก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งผัวทั้งเมีย บักผัวก็มาเอาไป 200,000 บักเมียไปเอา 200,000 อีก อิหยังวะ เฮ้ย บ่าวอุดรบอกเมียเอาตังค์ไปเบิด ทางเมียบอกผัวเอาตังค์ไปเบิด จั่งใดวะ โอ้ย ปวดประสาท บ่อยากคิด
ฮัลโหล มาแล้วไป มาแม่ มา มา ข้อยถ่าอยู่ข้างโอ่งนี่ มา เร็วๆ มาแม่ ข้อยถ่าอยู่ข้างโอ่งนี่ละ
มาแล้ว มาแล้ว
เป็นได <laughs> เป็นได จะได้เท่าใด
เจ้าได้เท่าใด สองเลยบ่ เอ้ย ข้อยก็ได้สอง
อยู่หม่อมเดือนแล้ว <laughs> พุ้นละซ่านหน้าตอนบ่ายๆ ข้อยจ่ายแล้ว
ซ่านหน้าเลยบ่
เฮ้ย
เขาสิโดนเนี่ยล่ะ
เอ้า ก็บอกว่าตอนเราทวงเนาะ
เออ
ก็บอกว่าผิดกันอีกตั๊ว
ผิดกันอีก
เออ
อุ้ย เจ้านี่สุดยอดเลยอะ ดอน เจ้านี่สุดยอดเลย เอ้ย
สบาย